ที่รักสวัสดีค่ะ
จ๋า สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่คะ
Volevo schiacciatini.
พี่กำลังเตรียมอาหารกลางวัน
Vai.
แล้วก็มีอาหารเช้ารวมด้วย โหเยอะเลยนะเนี่ย มันคือ schiacciatina
Mm.
ขนมปังสไตล์อิตาเลียนนะคะผ่าผ่ากลางแล้วก็ใส่มอตตาเดลล่า มีตรงนี้สี่อันเล็กๆ แต่ก็ไม่เล็กนะ เหมือนแฮมเบอร์เกอร์เลย แล้วก็มีอันนี้ด้วยนี่นี่นี่ อันใหญ่นี่ด้วยนะคะ นี่อาหารกลางวันของกุ๊กไก่นะคะ ข้าวไข่ต้มแล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็จะมีมะเขือเทศสดๆจากสวนของพวกเราด้วย หวานมากเลยนะนี่ ขาดไม่ได้ กินมะเขือเทศทุกวันจนตัวแดงหมดแล้วเนี่ย น่ากินไหม
Mai.
เอ้าทำไมอ่ะ <laughs> น่ากินมากเลยนะที่รัก ดูนี่ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราวางแผนเอาไว้ว่าจะพาลูกไปเที่ยวนะคะ แต่ว่าลูกก็ไม่สบายนิดหน่อยก็เลยไปไม่ได้ เราจะไปเที่ยวเส้นทางธรรมชาติกันอีกแล้วนะคะ เราจึงต้องเตรียมอาหารไปด้วย เพราะว่าที่เที่ยวส่วนใหญ่ที่นี่ ถ้าเป็นเส้นทางธรรมชาติจะไม่ค่อยมีอะไรให้กิน ยิ่งที่ที่เราไปนะคะ ไม่มีอะไรกินเลย มีแต่บลูเบอร์รี่ วันนี้พวกเราจะไปเก็บบลูเบอร์รี่ด้วยนะคะ ไปเที่ยวที่สวยๆ แล้วก็ไปเก็บบลูเบอร์รี่กัน
Ma amore,
มา
c'è anche questo, eh.
<laughs> ไวน์ขวดเล็ก
Ecco,
น้ำ วันนี้เราต้องเดินขึ้นเขาเอาเป้อันนี้ไปนะคะ มีกาแฟด้วยนะคะ มีเพื่อนร่วมทริปมาด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณเป็นใครคะ
มันใครไม่รู้ เจอกลางทางใช่ไหม
<laughs> เก็บ ใช่ เก็บมาจากข้างทาง
เก็บมาจากกลางทาง
น้องนานะคะ มากับพวกเราด้วย ตอนแรกเรา plan กันนะมีทั้งหมดห้าคน มีกุ๊กไก่พี่มิก น้ำหวาน น้องนาแล้วก็แฟนเขา แต่เมื่อคืน
สมาชิกหาย
สมสมาชิกหายไปทีละคน เมื่อคืนน้ำหวานไม่สบาย เมื่อแล้วเมื่อเช้าซิโมเน่ก็รู้สึกไม่ค่อยดี ก็เลยมาแค่สามคนเรา
สามคน
พี่มิกไปจอดรถนะคะ
แค่นี้แหละ
เออรถเยอะมาก เหลือเชื่อมาก มาทุกปีไม่เคยเจอรถเยอะเท่านี้มาก่อนเลย ไม่มีที่จอดรถต้องไปจอดตรงนู้นน่ะ
อากาศดีมาก
หนาวนิดนิด เย็นนิดนิด
อากาศเย็น
ขับรถมาประมาณหนึ่งชั่วโมง และเราจะต้องเดินเท้าขึ้นเขาไปประมาณอีกหนึ่งชั่วโมง เป็นการเที่ยวที่ทรหดมากเลย รู้เปล่าพี่บอกน้ำหวานว่าไงรู้ป่ะ บอกว่าเดี๋ยวแม่จะพาไปเที่ยว ลงนรกก่อนแล้วก็ขึ้นสวรรค์นะลูก
เมื่อหลังก็ยังไม่เคยมาใช่ไหม
<laughs> ยัง ทางที่จะเดินไปเนี่ยมันคือนรก
เออ
พอเราโผล่ไปปุ๊บเราถึงสวรรค์เลยนะ
ใช่ไหม ชั่วโมงหนึ่ง
ใช่
มันจบนะ
Buongiorno มีใช่ไหม ถ้ารู้จะต้องเอามาด้วยใช่ไหม
มี
ตอนแรกเดินสองขา ตอนนี้สามขาแล้วนะ
ตอนเริ่มสามค่ะ อันนี้แค่เริ่มต้นเองนะ
แป๊บเดียว ถึงห้านาทียังอะ
แค่เริ่มต้นเองนะ
ฮะนะ
Uno sì,
Poca roba, Quattro.
uno, uno sì. Uno qua. Eh?
เห็นไหมมีมันมีเห็ด
Ciao, grazie.
ชาวอิตาเลียนนะ ถ้าถามมีเห็ดไหมถ้าเขาตอบ มีอยู่นิดเดียวแสดงว่ามีเยอะ เป็นทุกคน
ก็ดูสิเนี่ยเป้เขา มีแต่เป้ใหญ่กัน
มีอะเห็ดอะ เปลี่ยนโปรแกรมวันนี้ไหมเรา อยากนะเนี่ย
ยากอยู่
อยากอยู่ น่าแอบดูตะกร้าคุณลุง
No, non c'è buttare, non c'è morta, via. Buongiorno.
Buongiorno แอบดูตะกร้าคุณลุงเปล่าพี่บอกให้แอบ ฮะ
Oh, grande è buono qui. Metà settembre, ottobre, questi sono mesi buoni, te lo dico.
แถวบ้านเราก็มีเยอะแยะ
Quando ci si sbarba a noi.
Sì, a zona nostra.
Ora, ma ora, per tua fortuna tu lo puoi anche trovare qualche fungo, ma non ti credi di trovare le germe.
น่าพี่จะเดินมาฝั่งนี้ จะเฉียดตะกร้าคุณลุง เมื่อกี้แอบเหลตะกร้าเขา มีเห็ด
ขาเริ่มแค่เนี้ย
โอ้
ขา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็
Poi si andava dalla parte di là, però c'è da camminare tre ore per arrivare a Sardano.
แวะดู
โอ้
โอ้ย ใครจะเดินไป ใกล้ๆนะมีก็มีไม่มีก็ไม่เอาเนาะ ตะกร้าเก็บเห็ดสะพายกันเกือบทุกคนเลยที่ลงมา เขามาตั้งแต่เช้าอ่ะ
ก็แสดงเข้ามาแต่เช้านะ
ใช่
ตอนนี้เขาลงแล้วอ่ะ
โอ้ยอยากแวบข้างทางจังเลย พักดื่มน้ำก่อน ไหวไหม
ไหวไหว ยังได้อยู่
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะ คนหาเห็ดเต็มเลย
ไม้เท้าพี่ปุ๊บไม่สวย
เอาหยิบเลย ใช้สองอันไป ความจริงเรามีไม้เท้า trekking กันนะ ไม่ได้เอามา
แต่นี่เนี่ยมันจะหักง่ายเลยอ่ะ เหมือนคนแก่แล้วเนี่ยเดินอย่างเงี้ยใช่ไหม
สี่ขา <laughs> ตอนแรกสามขา นี่สี่ขาแล้ว
ตอนนี้มีสี่ขาแล้ว
มีคนมาพักแรม เหมือนต้องโทรจองนะ ถ้าจะมาพักที่นี่ เขามีเขียนป้ายติดไว้นะคะ แต่ก็มีเก้าอี้ให้คนที่เดินป่ามานั่งพักได้ เห็ดพิษเยอะแยะเลย น่าน่าน่าดูนี่
เห็ดอะไรไม่รู้
เห็ดพึ่งไอ้เลือดไอ้พึ่งแม่มด ยังเล็กอยู่ใช่
ไม่ไม่
นี่ไงมีน้ำด้วยเห็นปะ มีน้ำให้ดื่ม มีน้ำให้กรอกใส่ขวดด้วย เย็นเจี๊ยบเลยนะ เราเหลือครึ่งทางนะ เจอราสเบอร์รี่ป่า มันกำลังสุกเลย
สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ สวยนะเนี่ย ปอชิโน
คีโม ต้องพักเป็นระยะระยะเนาะ
ดูซิตัวเองพักแล้วอ่ะตัวเองก็รีบไป แล้วพอพอคนอื่นที่หลังก็ไม่ให้เขาพักเลย
สองวิ
สองวิ
สองวิต้องเดินต่ออีกแล้ว
ตัวเองพักก่อน
เป็นการเดินทางที่ทรหดมาก จะขโมยของคนอื่นเขาไม่ได้นะ
ไป
สิสิ
เราขึ้นนั่งให้พี่กุ๊กให้พี่มิกขับ ให้พี่มิกเข็น
เฮ้ยเขามีกุญแจป่ะดูดิ
เข็น เข็นเราขึ้น น่ารักนะ
น่าจะขอยืมสักหน่อย
เออ
เดี๋ยวลงเอามาคืน
ใช่ขอยืมก่อนได้ไหม
เนี่ยแหละนามาถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
นี่คือส่วนที่ลำบากที่สุด แล้วเราก็จะไปเจอสวรรค์
ยังมีลำบากอีกเหรอ
เนี่ยแหละลำบากที่สุดตรงเนี้ย
จริงดิ
นี่ไงดูสิต้องปีนขึ้นไปแบบเนี้ย โหดูต้องปีนขึ้นไปตรงนู้น
เราพอสัตว์ด้วย Che bello, che bello.
Prendere i mirtilli. Se volete prendere i mirtilli, vi conviene stare qui e prendere prima i mirtilli, poi dopo si va di là c'è gli altri.
อ่ะ
Però dopo è caldo, vi conviene prenderli subito.
สิ เดี๋ยวเราจะเก็บบลูเบอร์รี่กันก่อน
ก็นี่ไง
Sì, ma vi conviene andare là nel mezzo.
โอ้
บลูเบอร์รี่
ต้องเดินเข้าไปตรงนู้น
บลูเบอร์รี่นะ ลูกเล็กมาก
เป็นไงมั่ง feel สวรรค์ไหม
สวรรค์
เหมือนภาพวาดแล้ว
อ่าสวยสวย
หายเหนื่อยอ่ะ นี่แค่ด้านหลังมันนะ น่าเชื่อไหมว่าเขียวๆที่เราเห็นนะ ต้นบลูเบอร์รี่ทั้งนั้นเลย
สูงสูง
ใช่
เหรอ
เดี๋ยวเราจะไปเก็บตรงนู้นกัน ราสเบอร์รี่
ดูดิดูดิขอเซ็ตเท้านะคะ
อืม หวาน เราจะมาเก็บบลูเบอร์รี่กัน มันไม่ค่อยเยอะแต่มันก็พอมีเนาะ
คือเรา จุดประสงค์เราคือมาเก็บบลูเบอร์รี่เลย
<laughs> ดูทุกคนมันซ่อนนะคะ นี่ ข้างบนนี่มองเห็นแต่ใบ ลูกไปกระจุกอยู่ข้างล่างอะ่ะ
เออคนมีแต่ใบจริงๆ
เนี่ยดูสิ <laughs> เป็นพวงอยู่ข้างล่าง เนี่ยดูสิทุกคน อุ๊ยอุ๊ยหล่นเลยหล่นเลย มามาเสียดาย ซ่อนนะคะ
มันมีเยอะอีกนะสกูตเตอร์มันแบบห่างๆ
อืม แอบแอบซ่อนๆอยู่
มันอยู่ข้างล่างข้างล่าง
เนี่ยดูสิทุกคน มันซ่อนอยู่นะคะ ดูข้างใต้นี่เต็มเลย เอาที่เก็บออกมาแล้วนะคะ <laughs> เก็บมือไม่ไหวแล้ว เพราะเริ่มเจอแบบว่า เยอะๆแล้ว การใช้ที่เก็บเราก็ใช้อย่างระมัดระวังนะคะ ระวังกิ่งของมันหัก <laughs> จุกหลุดแล้ว พักกินข้าวกันนะคะ ได้เยอะพอสมควรเลย แต่ว่าเก็บใส่กระเป๋าไปแล้ว เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วก็นั่งกินตรงเนี้ย ดูดินะ ขนาดอยู่ตรงเนี้ยดูดิ
มันเยอะเนี่ย ดูรอบๆดูดิ
อืม ขอมัดผมดีๆก่อน
Ma che vuol dire? Il vino qui fresco. Ah. Vino rosé, vino rosé. <laughs> Voi?
No, no, grazie.
เมื่อเช้าชงกาแฟเผื่อซิโมเน่ด้วยนะ
เนอะ
กาแฟไวน์มีหมดค่ะ
E non si viene attrezzati.
Sa, oh, è sempre fresco, eh.
อืม
อุ้ยตรงนี้เยอะมากเลยนะดูดิ อุ้ยตรงหน้าพอดีเลยอ่ะ
อยู่ในร่มอ่ะ
เนาะ
เย็น
ดูดิดูดิโอ้ เต็มเลยเต็มเลย
เยอะ
Amore, mangia. Che è l'ora del pranzo.
นี่นี่
งงปุ๊บ
อืม
Quando
อืมเป็นม่วงมาก
อืม มาก
ตูดก็ม่วงขาก็ม่วง ยังไม่มากเท่าไหร่นะ อ้าวนาเปิดกระเป๋าไว้ พี่กระเป๋าใหญ่เลย <laughs> ลงไปในกระเป๋าแล้วกัน Vino è fresco?
Sì, ma fresco, eh? Perché l'avevo in frigo stamani quando l'ho messo nella bottiglina.
Ma che vino è? Vino rosso.
Rosé.
Ah, rosé.
โรเซ่
Rosé frescolino. Bene, bene. Poi
อืม อืมนาดูสิเขาขนอะไรขึ้นมาอาหารพี่ว่า
ecco il carrozzellino.
อ่ะรถคันนั้นไงที่เราบอกว่าจะเขาขโมยเออ
พี่เราจะขโมยอะ
Era quello il rumore che si sentiva.
สิสิ
อืม นู่นจุดนู้นนะทุกคนนี่นี่นี่ ลำบากเหมือนกันเนาะเอา ไอ้น้ำเอาอาหารขึ้นมา
ใช่มันถึงแพงนะเขาขายข้างบน
ต้องจองด้วย
อืม
น่ารักจังเลยอะ เราจะกินข้าวยังไงเนี่ยน่ารักขนาดนี้ น่าเอ็นดูเนอะ
อืม
อยากกินบลูเบอร์รี่ไหม ไปเกาะบลูเบอร์รี่ดิ
Mm, Amore, se le vuoi mangiare c'è pieno.
กินอิ่ม
Sembra che ma non le mangia. Eh.
<laughs> ไปไปหาอะไรกินแล้วค่ะจะกินข้าว
กินอิ่มเยอะแล้วเบื่อแล้วบอก อยากกินไข่ต้มบลูเบอร์รี่เบื่อแล้ว
อุ้ยไม่ได้ไข่ต้มไม่ได้นะ เราจะไปเก็บราสเบอร์รี่กัน โอ้ยงอมมากเลย ฮะ
ลูกก็สวยนะ ลูกมันเรียวๆสวยๆ
สวยเนาะ พี่เก็บไปนี่แล้วนะราสเบอร์รี่แล้วนะ
มีป่ะ
นี่ไงตรงนี้เต็มเลย
ตรงนั้นก็มี
นี่ใช่เป็นดงเลยตรงนี้ เนี่ยข้างหลังข้างๆตรงที่เรากินข้าวก็มี ติดกันตรงที่เรากินข้าวเลย เยอะมากเลยทุกคน
หวาน
หูแล้วงอมติดมือเลยอ่ะดูดิเละติดมือเลย
เสียแต่เม็ดมันเยอะอะ
ใช่มันเป็นราสเบอร์รี่ป่า
ไปเก็บตรงนู้นดีกว่า
เม็ดมันก็เยอะ
ราสเบอร์รี่อะ
เยอะมาก ตรงทางที่เราเดินมาเมื่อกี้อีกเนาะเต็มเลย
ใช่ ต้นสูงด้วย
เดี๋ยวค่อยย้อนไปก็ได้ ตรงนี้เยอะมากทุกคน ตายแล้วเยอะเวอร์อะ <laughs> สวยมากเลย มาทุกปีไม่เคยเจอแบบนี้เลยนะคะ มาทุกปีนี่เจอแต่บลูเบอร์รี่ ปีนี้ได้เก็บราสเบอร์รี่ด้วยดีใจมากเลยอะ ชอบมากกว่า
พี่ไม่ได้สนใจหรือเปล่า
ฮะ เออว่ะ
ราสเบอร์รี่อ่ะ
จะอาจจะเป็นแบบนั้นพี่ไม่ได้สนใจหรือเปล่า แต่ทุกปีที่มานะนา ราสราสเบอร์รี่มันยังไม่สุกอะ
อืม
ที่มองมาจากข้างบนนะ ตรงข้างบนตรงทะเลสาบอะ โอ๊ยตายหล่น ทุกคนดูเยอะมากเลย ดูมันซ่อนดูมันซ่อน เฮ้ยนาที่มันซ่อนหลังใบมันเนี่ย ลูกเบิ่มเลย
อืม บางทีก็หาไม่เจอ มันซ่อน
อ่ามันตอบด้วย มันบอกว่าไปให้พ้นอย่ามาแย่งอาหารฉัน เสียงนก โอ้ยเยอะเลยอะ คือเยอะแบบว่าหล่นเต็มไปหมดนะคะ หล่นร่วงที่พื้น อุ้ย
Vedi questi nuvoloni?
เยอะเลยทุกคน หอม โอ้ยหอมมาก พี่มิกเร่งนะคะ ให้เราเลิกเก็บผลไม้สักที เราจะได้ไปเดินเล่นที่ทะเลสาบกัน แล้วเดี๋ยวเราจะไปเก็บเห็ด
Là che di qua. È di là. Là che di là.
พี่กู
อ่ะหยุดกินแล้ว
Sì, ma voi siete malate. <laughs> Voi, voi siete malate.
มันอร่อยอ่ะ
Ho capito, ma
หอมอ่ะ
เนาะหอมมากเลย
ถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้
dove mangiate sti oggi?
อุ้ยน่ารัก
ผีเสื้อกับต่อ
อย่าทะเลาะกันนะ เหมือนภาพวาดไหมนะ สวยเนาะ สวยมากๆเลย คนเยอะมากวันนี้ เด็กๆเล็กๆก็มีนะคะ โห ขึ้นกันมาถึงนี่เก่งมากๆเลย โอ้ยดูเด็กผู้หญิงคนนั้น น่าจะสองขวบ
นี่ใช่ไหมทะเลสาบ
ใช่ รู้ไหมว่าภาพจากมุมไหนสวยที่สุด
ตรงไหน
เราต้องขึ้นไปตรงนู้น
อ่า
มีคนไปนั่งปิกนิกกัน
ดูดิดูดิ
ซาลาแมนเดอร์เพียบเลยอ่ะ มันนอนกันอยู่ว่ายน้ำน่ารักเนาะ
นอนใต้น้ำ ไม่ไอ้แมวกับเต่าน่ารักกว่า
นาไม่ชอบซาลาแมนเดอร์เหรอ
ไม่
เหมือนจิ้งจกเงี้ยเหรอ
เออเหมือนจิ้งจก
Perché se uno vuole camminare qui tutti sbizzarrisci.
ประชุมกันตอนนี้ประชุมกัน นาว่าไง
ไม่เดินแล้วแดด
เก็บเห็ด
หาเห็ดดีกว่า
ออกจากภูเขา ไปเข้าป่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยชาวอิตาเลียนเหมือนเลี้ยงลูกโอ แต่ความจริงแล้วเขาพาลูกเขาลุยมากเนาะ ลุยสุดๆเลยอะขึ้นป่า ขึ้นเขา ตายแล้วนี่จะน่าสองสามขวบหรอก
ไม่ฝรั่งเขาไม่ นี่
โอ้ยข้างข้างหลังเราเสียงดังมากเลย <laughs> กลุ่มทัศนศึกษา
ไอ้กรุ๊ปทัศนศึกษา
จับปูใส่กระด้ง จริงเหรอ
ใช่ใช่ ใช่
แค่วที่รัก un porcino
Eh, piglialo.
เฮ้ย อู้นะ
Questo è buono, eh? Hai visto?
Qui.
Sul figlio. Questo è buono.
No, non ci credo.
Guardi? Sì, sì, questo è buono.
È porcino.
Va, questo è buono.
Porcino?
Sì, sì.
Questo è buono. Eh, questo è buono.
น่าโชคดีมาก เลย
E sai, ci sarà passata la gente di lì. Ci sarà passato un milione di persone. E, e c'è c'è il colpo d'occhio.
กบหลุม นะกบหลุมด้วย
Te l'ho detto, qualche fungo fa. Ci ho la fortuna di passarci a vedere.
กบให้ดีกบให้ดี
Sì, sì, le fanno, le fanno.
Sì, ora fa.
Sono due ragazzi, abbiamo, insomma, abbastanza.
Sì?
Sono da stamattina alle sei e mezza. Ma
Eh, ma ci
Mm, bisogna venire la mattina presto.
Sì, ma, ma allora se, se tu trovi un chilo di funghi, secondo me tu sei fortunato perché
อืม
ora qui già un pochino più umido rispetto a più giù, eh.
สองดอก
เห็ดผึ้งหวาน
หอมมาก
อืม
ดอกกำลังดีเลยเนี่ย ตรง ตรงเขาเรียกอะไรนะ
กำลังกิน
กำลังกินแล้วตรงท้องมันอะ
มันยังอ่อนอยู่
ยังอ่อน อืม
อ่ะถุงนี่
สวย
เห็ดหนังไก่นะคะ กูไก่ยังไม่เจอเห็ดผึ้งเลย แต่เจอเห็ดหนังไก่ดอกใหญ่ ดอกเบิ่มเลย อุ้ยตายแล้วมันกรอบมาก หักกันพอดีเนาะอึ๊บรูปร่างมันก็คล้ายหนังไก่จริงๆเนาะยนยนยูยี่ตุ่มตุ่ม
อ่า น่าเกลียด
<laughs> น่าเกลียดแต่อร่อยนะพี่รับประกัน หอมมากนะ
หอมหอม
หอมมาก กลับบ้านกันแล้วนะคะ ได้ผลไม้แล้วก็ได้เห็ดมา เห็ดผึ้งสองดอก
สอง
เห็ดหนังไก่อีกหนึ่งดอก
หน้าไก่หนึ่งดอก
ก็โอเคอยู่เนาะ เพราะเมื่อเช้าคนเยอะมากเนาะ ทุกคนได้เห็ดกลับไปหมดเลยนะเมื่อเช้า เสียดายอ่ะ มันไกลบ้านเรา ขับรถมาต้องเป็นชั่วโมงเนาะถ้ามันอยู่ใกล้บ้านเราเราจะกลับมาอีก
เออ มาทุกวันเลย
จะกลับมาอีก
<laughs>
<laughs> มาเที่ยวครั้งนี้ถือว่าโอเคมาก
คุ้มค่า
ใช่ สวัสดีค่ะ
สนุกสวัสดีค่ะ
กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ มาอวดบลูเบอรี่กัน ปีนี้ได้มาไม่เยอะเท่าทุกปีที่ไปเก็บนะคะ แต่ก็ดีใจนะ เพราะว่าได้ราสเบอร์รี่ป่ามาด้วย หอมหวานที่สุดเลยนะคะ กลิ่นมันหอมมากกว่าที่มีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตอีกนะ ราสเบอร์รี่ป่าพวกนี้นะคะ เดี๋ยวอันนี้กุ๊กไก่จะเก็บไว้กินสด แล้วบลูเบอร์รี่พวกนี้เดี๋ยวจะทำน้ำบลูเบอร์รี่เพื่อสุขภาพนะคะ ก็คือเอาไปปั่นแล้วก็ต้มแช่ตู้เย็นกินชื่นใจมากๆ ไม่ต้องเติมน้ำตาลไม่ต้องเติมอะไรนะคะ แบบนี้ดีต่อสุขภาพที่สุด